วัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จอยทำขนมกะหรี่ปั๊บ ห่อไม่สวยหรอกทุกคน ทอดออกมาไม่รู้จะแตกไม่แตก นานแล้วไม่ได้ทำเนาะ จอยก็เลยมาทำจ้ะ อยากกิน อยากกินเลยทำจ้ะทุกคน ขอให้ทอดออกมาไม่แตกก็ใช้ได้จ้ะทุกคนเนาะ มันไม่เป็นไอ้เขาเรียกกันนะข้างล่างหอยๆอะไรก็ช่างมันเถอะจ้ะทุกคน ขอให้ได้กิน
ห่อไม่สวยแต่ก็ขออย่าให้มันแตกนะทุกคนเนาะ จอยก็รู้สึกว่าอุ้ยช่วงเนี้ยเหมือนจะเป็นหวัดจ้ะ เพราะว่าอังกฤษเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหิมะ โอ้ยสารพัดจ้ะ วันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยอากาศเพื่อนๆ จอยใช้น้ำมันแบบว่าอ่อนๆก่อนนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าทอดมันจะได้ไม่ไหม้ไม่แตกอะจ้ะทุกคน ถ้าใช้ไฟแรงเลยอะมันจะไหม้ด้านเดียวจ้ะ เราก็ค่อยๆเอาน้ำมันแบบว่าปานกลางก่อนนะจ๊ะนะ ไม่ได้อ่อนมากก็ปานกลางของจอยประมาณนี้ ทีนี้เขาก็จะทอดไปอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นแบบน้ำขุ่นๆก็ปล่อยเขานะทุกสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะน้ำใสโทษทีเพื่อนๆพูดติดอ่างเนี่ยจ้ะเขาก็ค่อยๆไปทำไปทำไป เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงทีเดียวเลยมันจะแตกจ้ะจอยนี่ก็ไม่ได้ห่อนานอย่างที่บอกเริ่มต้นนะเนาะนานมากแล้วจ้ะที่จอยไม่ได้มาห่อไอ้ขนมกะหรี่พับอะนะหลายปีมาก อันนี้ก็เพิ่งกลับมาห่ออยากกินจะกินแบบไส้หวานนะเพื่อนๆไส้ถั่ว มันก็จะออกคล้ายๆแบบว่าไส้ขนมเทียนไส้เค็มอะนะมันมีสามเกลอจอยชอบแบบนั้นจ้ะทุกคน แล้วก็คนเขาหน่อยนะทุกคนนะเนี่ยจ้ะทำประมาณนี้ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะไอ้นี่จ้ะจนกว่าเขาจะออกมาเหลืองนิดนึง จากนั้นเราก็ค่อยเร่งไฟแรงนะเพื่อนๆนะเริ่มต้นนะใช้ไฟแบบว่าปานกลางก่อนจ้ะเนี่ยจ้ะมันจะได้ไม่ได้อมน้ำมันด้วยเพื่อนๆ แต่จอยจะบอกว่าจอยทำขนมกะหรี่พับอะไส้หวานอะทำแต่ละทีนะจอยจะบอกไว้ว่าไส้แตกทุกรอบนะไม่ได้แตกทุกอันนะบางอันจ้ะจอยก็ทำแบบหลายรอบจอยก็ไม่ค่อยสำเร็จหรอกเพื่อนๆ แต่ถ้าจอยอะทำไส้ไก่อะเพื่อนๆนะไส้ไก่อะมันไม่แตกนะมันออกมาดูดีมากเลยนู่นแล้วชมตัวเองนะ <laughs> ชมตัวเองคลิปไหนมั่งที่ไม่ชมตัวเองในจอยนั่นแหละจ้ะไอ้ไส้ไก่อะเพื่อนๆนะจะไม่เคยแตก แต่จะมาแตกในไส้อันนี้แหละเพื่อนๆไส้หวานไส้เผือกอย่างเงี้ย มันแตกไหมอาจจะมีน้ำตาลนิดนึงรั่วออกมามันก็แตก แต่ว่าจอยเนี่ยต้องเปลี่ยนน้ำมันหลายรอบเพื่อนๆนะเพราะว่าถั่วมันออกมันไหลออกมา มันก็จะแบบว่าทำให้น้ำมันไหม้อย่างเงี้ยจ้ะทุกคนจอยก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันหลายรอบมากเลย จอยก็จะทำให้ขนมกะหรี่พับแบบเล็ก ๆ ด้วยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไอ้นี่ทุกคน จอยขี้เกียจมานั่งรีดแป้งนานเนี่ยแต่เอาแค่นี้พอได้เยอะแล้วเดี๋ยวก็ไปทำขนมกะหรี่ปั๊บไส้เล็กหรือขนมปั้นขีบถั่วอันเล็กๆอะจ้ะบางคนก็เรียกขนมกะหรี่ปั๊บเล็กเนาะเพื่อนๆเนาะหน้าตาออกมาก็ประมาณนี้จ้ะเห็นไหม มันก็จะเป็นรูปหอยแครงอยู่เพื่อนๆน่ะเขาเรียกว่าลายหอยแครงอ่ะ นั่นแหละ หอยรอยหอยอะไรก็ช่างมันเถอะก็เป็นอยู่
แล้วจอยก็มาทำกะหรี่พับ อันเล็กนะเพื่อนๆนะ ทำเล็กๆด้วยจ้ะ ไม่ต้องรีดไงอันนี้ก็คือทำคล้ายๆกับไอ้ขนมปั้นสิบนั่นแหละทุกคนปั้นขิบนั่นแหละ คือไม่ต้องไปรีดแป้งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนะ ปั้นปั้นปั้นไปเลย นี่ทำชิ้นพอคำจ้ะ ใช้น้ำมันอ่อนๆก่อนปานกลางอ่ะเพื่อนๆน้ำมันปานกลางสักพักค่อยเร่งให้เขาร้อนเต็มที่เนาะ นี่จ้ะมันก็จะเป็นฟองขึ้นมาก่อนนะทุกคนนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาจ้ะ
แบบนี้เขาจะปั้นง่ายกว่าจ้ะทุกคนนะชิ้นเล็กๆปั้นง่ายจะไม่ต้องไปรีดแป้ง ไม่จะทอดไปมันก็จะมีแตกอยู่ถ้าว่า ชิ้นไหนแบบว่าแป้งบางอะมากมันก็จะแตกอยู่จ้ะนะแต่ก็ไม่ได้แตกมาก ก็ถือว่ามันแตกนิดเดียวอะ
ขนมกะหรี่พับอันเล็กจอยก็จะทำคล้ายๆกับไอ้ขนมปั้นขิบอย่างที่บอกอะจ้ะทุกคนเพราะว่าไม่ต้องไปรีดให้แบบว่าไม่ต้องไปรีดแบบเนี้ยนะ มันก็จะเป็นเล็กๆคล้ายๆขนมปั้นขิบ ชิ้นละคำจ้ะนะ มีแต่ไส้ไอ้นี่ทุกคนไส้ถั่ว มันก็จะรสชาติออกคล้ายๆไอ้นี่แหละที่จอยบอกเพื่อนๆอ่ะ คล้ายๆไอ้ ไส้ขนมเทียนอ่ะเพื่อนๆไส้เค็มอ่ะนะ แต่มันก็ไม่ได้เค็มมากขนาดนั้นมันก็มีความหวานความหอมพริกไทยนั่นแหละ นี่ จ้ะ นี่จ้ะจอยก็ได้ทำ เสร็จแล้วเนาะอย่างที่ถ่ายให้ดู จอยก็จะซีลใส่ถุงแช่ช่องแช่แข็งได้จ้ะทุกคน อันนี้อันชิ้นใหญ่ มันก็จะมีแตกมั่งไอ้อะไรมั่งก็ว่ากันไปจากแป้งอาจจะ ขาวมั่งไม่เหลืองมากแต่ว่ามันก็แซ่บเพื่อนๆนะคะจอยก็จะแบ่งซีลนะคะทุกคน จอยว่าจอยจะใส่กระดาษเพื่อไม่ให้มัน ชนกันทุกคนแป๊บนึงนะคะ มีไหมกระดาษมี ค่ะได้ที่ไหนละบ้านนี้ มีเกือบทุกอย่าง นะคะทุกคน ลูกสาวจอยคนเล็กก็เขาชอบกินนะ ทำเก็บเอาไว้ยามที่ลูกขึ้นมาก็ได้กินทุกคน แต่ว่าเขาชอบส่วนใหญ่เขาชอบไส้ทูน่า ไส้ไก่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ไม่เป็นไร โอ้มันก็ใส่ได้ไม่เยอะ ใส่ได้ประมาณนี้เพื่อไม่ให้มันแตก ซีลเก็บเอาไว้ ยามเราอยากจะกินเราค่อยเอาออกมา อบใน air fry ทุกคน จอยเป็นคนที่ทำขนมกะหรี่ปั๊บไม่เก่งนะ แต่ว่าทำขายอ่ะ อาจจะไม่มันถามว่ากินได้ไหมมันกินได้ทุกคน แต่ว่ามันไม่สวยไงนะมันไม่สวยเหมือนคนเขาทำขายกันอะแต่ของจอยจอยก็กินได้ของจอยอะจ้ะเก็บซีลเอาไว้อะไรขนมอะไรที่เราชอบเราก็ทำเก็บเอาไว้ เรียนรู้ทำไปจ้ะทุกคนจอยก็จะพยายามรีดอากาศเขาออกซิมันจะออกให้ไหมเนี่ยห่อใหญ่มากแรงไอ้นี่ก็ไม่ค่อยถึง แรงไอ้เครื่องซีลเนี่ยก็ไม่ค่อยถึงไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าจอยซื้อแบบถูกมาไงทุกคนถ้าแบบแพงๆนี่จะดีมากเลย เพราะว่าเห็นนะเขาจะมีแรงแรงเขาเยอะมันก็จะซีลได้ทุกอย่างอะนะต้องซีลให้มันไอ้นี่ มันแน่นๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมมันก็คลายตัวเร็วๆซีลไว้ประมาณนี้นะคะ
จอยก็จะซีลไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน เพราะว่าไม่อยากให้อากาศมันเข้าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบเพื่อนๆ จอยก็เลยแบบว่าต้องทำอย่างนี้เอาจ้ะ แต่ถามว่ามันกรอบไหมมันกรอบได้หลายวัน มันก็ได้หลายวันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมจอยใส่น้ำปูนใส่ลงไปจ้ะ แล้วจอยก็ไม่ได้ทำแป้งหนามากด้วยทุกคน เนี่ยจ้ะค่อยๆซีลไป เครื่องซีลเนี่ยอย่างที่จอยบอกรอให้เครื่องนี้พังจอยก็จะไปซื้อไอ้ที่ว่าแรงเยอะๆมันก็จะแพงกว่านี้หน่อยประมาณ 40-50 ปอนด์ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่ามันใช้ได้นานนะเนาะ แต่ว่างวดเนี้ยจอยซื้อเครื่องละ 20 ปอนด์เพื่อนๆนะ 20 ปอนด์ 19 ปอนด์ 99ว่าจ้ะทุกคน แต่มันก็ใช้ได้แต่ว่าเราจะมาแบบว่าซีลแบบถุงใหญ่ๆไม่ได้ไงทุกคน มันแรงมันไม่เยอะอะเพื่อนๆนะ ถ้าซีลแบบถุงเล็กๆอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่ แต่ถ้าซีลถุงใหญ่ๆนี่ต้อง ต้องแรงเยอะกว่านี้จ้ะทุกคน จอยก็ซีลไปเรื่อยๆจ้ะ นั่งคิดไปคิดมาจะซีลหรือจะใส่ถุงดีนะเพื่อนๆนะ ผลสุดท้ายก็ลองซีลจนเกลี้ยงอะเพื่อนๆนะ แล้วจอยก็จะเก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้กินด้วยจ้ะ ยามเราอยากจะกิน เราก็เอามาใส่ใน air fry จ้ะทุกคนนะ ใส่ใน air fry อบใน air fry บางคนก็ใส่ในไมโครเวฟได้จ้ะ ดื่มกับชากาแฟเช้าๆเนาะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ดื่มกับชากาแฟก็กินแบบอย่างเงี้ยแหละจ้ะทุกคน บางท่านอาจจะสงสัยนะว่าทำขายเหรอคะ ทำไมทำเยอะจัง จะกินหมดเหรอคะ คือคำถามเหล่านี้ต้องมีนะทุกคน เกือบทุกคลิปเลยถ้าจอยทำอะไรแบบว่าเยอะๆ ก็ไม่ได้กินหมดหรอกจ้ะ แต่ว่าเก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งจ้ะ แล้วก็ไม่ได้ขายจ้ะทุกคน เพราะจอยไม่รู้ว่าจะขายยังไง ขายแพงก็ใครเขาจะซื้อ ขายถูกเราก็ไม่ได้กำไรจ้ะ เพราะอะไรเดี๋ยวนี้คนเขาก็อยากจะแบบว่าอยากกินแต่อยากได้ของฟรีหรือของถูกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ของถูกไม่มีในโลกหรอกนะช่วงเนี้ย ถ้าช่วงหลังวันปีใหม่วันคริสต์มาสอะมีอยู่ <laughs> เหมือนที่ว่าจอยบอกว่าของลดราคามีอยู่ แต่ของที่จอยทำของไทยอย่างเงี้ยมันไม่มีของฟรีอะจ้ะทุกคนนะ จอยทำเนี่ยจอยก็ต้องลงทุนเหมือนกัน จอยไม่ได้ว่าจอยไปได้ฟรีเนาะ ไหนจะซื้อถั่วซื้อแป้งซื้อน้ำมันพืช เสียเวลาค่าไฟค่าอะไรทุกอย่างเหมือนเพื่อน จะมาให้แบบว่าทำแบบถูกๆมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ คนเราถ้าจะซื้อกันน่ะ บางคนน่ะถ้าจะซื้อก็อย่ามาเกี่ยงกับราคา จอยเคยโดนมาแล้วไงเพื่อนๆนะ ตอนที่อยากจะกินก็โอ้เท่าไหร่ก็ซื้อซื้อ พอกินหมดไป3 เดือนแล้วอะมานั่งนินทาเราว่าเราขายพงขายแพง ตัวเองไม่คิดแล้วว่านั่งทำทั้งวันนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแค่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะปั้นได้กว่าจะกวนไส้ได้ ค่ากระเทียมค่าสามเกลอค่าน้ำมันพืช น้ำมันพืชนี่ใช้ไปตั้งสองก็ไอ้ขวดใหญ่ๆมันเพื่อน4 ลิตร5 ลิตรอะมันไม่ได้ถูกๆน้ำมันก็ถ้าสองขวดก็หมดไปแล้ว10 ปอนด์แป้งอีกแป้งก็โหถุงละ2 ปอนด์กว่า แป้งก็หมดไปสองถุง น้ำตาลอีกเกลืออีก ค่าไฟยังไม่นับ ค่าเสียเวลายังไม่นับและค่าถั่วอีกเพื่อนๆเอ้ยจิปาถะนี่แหละทำไมจอยถึงไม่ค่อยอยากจะขาย เพราะว่าบางทีเพื่อนๆเจอคนเรื่องง่ายก็ง่ายนะเจอคนเรื่องมากนี่ก็ปวดหัวตอนจะกินอะก็พูดได้หมดอะเออซื้อซื้อซื้อทำมาเลย เดี๋ยวซื้อเอง พี่ซื้อเองน้องซื้อเอง พอกินไปหมดแล้วอะเพื่อนๆนินทานะจอยเจอมาเยอะ <coughs> สู้ดีเราก็แบบว่าทำกินเองนี่แหละ ถ้าเขาอยากจะไปซื้อก็ให้เขาไปซื้อคนที่ทำขายไปซะ จอยก็ใส่เยอะนะเพื่อนๆนะ ผลสุดท้ายเพื่อนๆจอยจะบอกอะไร <laughs> จอยได้แกะออกมาจากไอ้ถุงซีลนะ ไอ้ที่ซีล ยืนซีลไปนั่นน่ะนะ เปลืองไฟยืนซีลไปสักพักอะ แกะออก เอามาใส่ถุงนี้ดีกว่า มันดูสวยดี ความคิดอะ เออ ใส่ถุงอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็แกะกินง่ายอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ อุตส่าห์ยืนซีลอย่างดี เสียค่าไฟไปละพักหนึ่ง <laughs> เสียค่าไฟไปละพักหนึ่ง เออ สุดท้ายแกะออกอะ ตัดออก แล้วเก็บถุงซีลเก็บไว้อีก แล้วก็มามัด เห็นไหมเนี่ย เออ จะเปลี่ยนใจเร็วจะตาย เออ อันนี้เข้าท่าเว้ย อย่างเงี้ย ไอ้ถุงนี้จอยก็ซื้อมาไว้ตอนที่จอยทำขนมไอ้เนี่ย ขนมเปี๊ยะขายอะทุกคนนะ สมัยนั้นก็ทำขนมเปี๊ยะขาย ขนมปั้นคลิปขายนั่นแหละ แล้วก็ขนมกะหรี่ปั๊บก็ทำไปขายอยู่ ไปขายที่วัดไทย สมัยนั้นอะ ทำไปอยู่ คนเขาก็ซื้อเยอะอยู่เนาะ จอยก็ทำขายอยู่ ถามว่าไปเรียนมาเหรอคะ ไม่ได้เรียนมาจ้ะ หัดทำ อยู่เมืองนอกก็ต้องหัดทำ ทำไม่เป็นมันก็ต้องเป็นแหละ เนี่ยจ้ะ ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้
ที่แรกก็ซีลเนาะ เอาออกมาจากเครื่องซีลมาใส่อย่างนี้ไว้นี่ ถุงหนึ่งก็เกือบ 10 ตัวทุกคนนะ ถุงละ ไม่ได้นับเลยล่ะ ประมาณ 10 ตัวเนี่ย มันจะมีอันเล็กอันใหญ่ เพราะว่าจอยไม่ได้แบบตวงปริมาณแป้งไง อันนี้ซีลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อันเล็ก นี่ เบา เพราะมันเป็นไอ้ไส้ถั่วเพื่อนๆ มันก็เลยแบบว่าเบา จอยก็เลยมาใส่ถุงอย่างนี้ไว้ดีกว่า มันง่ายดีสะดวกสำหรับเราเนาะ นี่ถุงที่จอยซื้อมา จอยซื้อมาจากบุ๊กเกอร์หรือเปล่า ไม่ใช่จะบุ๊กเกอร์เพื่อนๆ จอยซื้อมาตอนที่ว่าจอยทำขนมปั้นคลิป แต่ขนมไอ้เนี่ยเมื่อก่อนอะ ขนมอะไรเนาะ เรียกไม่ถูกอีกละ ขนมเปี๊ยะ เออ ทำขนมเปี๊ยะขายช่วงหนึ่ง ก็เลยแบบว่ามีถุงอย่างนี้ไว้ใส่ให้ลูกค้าเขาไง นี่เราจะประมาณนี้ทุกคนนะ จอยไม่ได้ทำวิธีทำให้เพื่อนๆได้ดูหรอก เพราะว่าจอยไม่ได้แบบว่ามืออาชีพอะทุกคน จอยก็ทำสไตล์ของจอยอะ กะเอาทุกอย่างนะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะมาทำคลิปให้ดูจ้ะทุกคน เพราะว่าจอยไม่ได้ตวง จอยกะเอาเนาะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย